ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับโต้งอีกครั้งนะครับเพจร้านมีดคมนะครับช่องทางการติดต่อของเรานะครับก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับเพจร้านมีดคมนะครับในส่วนของตัวช่องทาง YouTube นะครับลูกค้าสามารถกดเข้าไปใน YouTube นะครับพิมพ์ในช่องคำค้นหานะครับว่าร้านมีดคมนะครับของเราจะขึ้นลำดับหนึ่งนะครับก็สามารถกดเข้าไปชมวิดีโอของเราต่างๆได้นะครับหรือช่องทาง ไลน์ นะครับ คิว อาร์ Code นะครับที่ขึ้นมาให้นี้นะครับสามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับมาสั่งซื้อใน ไลน์ หรือมาสอบถามเพิ่มเติมใน ไลน์ ได้นะครับครับวันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับวันนี้เป็นมีดในส่วนของตัวมีดแรมโบ้นะครับ นะครับเป็นทรงใหม่เลยนะครับตัวนี้นะครับ เปิดตัวที่นี่ที่แรกเลยนะครับ เป็นทรงที่ทางร้านทำขึ้นมาใหม่นะครับ ครับเล่มนี้ก็ยังโสดยังว่างอยู่นะครับ ทำขึ้นมาใหม่นะครับ หรือท่านไหนไม่ทันก็สามารถสั่งจองไว้ได้นะครับ เดี๋ยวชมภายนอกกันก่อนนะครับตัวนี้นะครับ ทั้งปอกทั้งด้ามนะครับเป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับถักให้ด้วยหวายนะครับสวยงามนะครับ นะครับแกะลายสวยงามนะครับตัวนี้นะครับเป็นในส่วนของตัวด้ามประกบนะครับ ให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับก่อนไปชมด้านในนะครับ สักรอบนะครับ ครับเป็นด้ามประกบนะครับสวยงามนะครับ ครับสวยงามนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเหล็กแหนบแท้นะครับตีร้อนนะครับชุบแข็งนะครับอบคืนไฟนะครับสองรอบนะครับความยาวใบมีดนะครับอยู่ที่สิบเอ็ดนิ้วนะครับตัวนี้นะครับ หน้ากว้างนะครับหน้ากว้างอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้วนะครับ ครับหน้ากว้างนะครับตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองจุดสี่ นิ้วนะครับสันนะครับ สันหนาอยู่ที่ห้ามิลนะครับตัวนี้นะครับค่อนข้างมีน้ำหนักเลยนะครับตัวนี้นะครับ ใช้ฟันได้ค่อนข้างดีนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีทดสอบนะครับความคมกันด้วยนะครับการใช้งานนะครับ ให้ชมกันชัดๆทุกรูขุมขนนะครับ งานฝีมือนะครับงาน ชุมชนนะครับตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ซอล่องตีลายนะครับ มีทรงแลมโบ้นะครับ ถอยดูห่างๆนะครับ ครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปชมคลิปทดสอบกันเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะลองทดสอบนะครับ ฟันไม้ไผ่แห้งตายแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นในส่วนของตัวโคนเลยนะครับ ตันๆเลยนะครับ เป็นไม้ไผ่แห้งนะครับ แข็งมากนะครับ ฟังจากเสียงนะครับ ให้ดูร่องรอยบาดแผลนะครับ การกินเนื้อไม้นะครับ มีดมีน้ำหนักนะครับ ตัวนี้นะครับ ฟันที่ตานะครับ หมุดแดงนะครับ ฟันที่ตาไม้ไผ่เลยนะครับ การกินเนื้อไม้นะครับ สุดยอดนะครับตัวนี้นะครับ สดใสเงางามเหมือนเดิมนะครับ ท่านไหนสนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ